ย้ายรูปภาพจากเครื่องเก่าเข้าเครื่องใหม่ด้วยแอป shareit นะคะ ดาวน์โหลดแอปติดตั้งใส่ทั้งเครื่องเก่าแล้วก็เครื่องใหม่ใช้เครื่องเก่าเป็นตัวส่งเครื่องใหม่เป็นตัวรับนะคะ ใครที่รูปภาพในเครื่องเก่าเยอะอยากจะย้ายเข้าเครื่องใหม่ ใช้แอป shareit นะคะ ย้ายไวมากๆ มาดูวิธีย้ายกันค่ะ ย้ายรูปจากโทรศัพท์มือถือ Oppo มายังโทรศัพท์มือถือ Samsung นะคะ ใครที่ต้องการอยากจะย้ายรูปด่วนหลาย ๆ รูปพร้อมกันใช้แอป shareit ได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดติดตั้งที่เครื่องเก่าแล้วก็เครื่องใหม่นะคะ เข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยกดเข้าใช้งานนะคะ เครื่องเก่าจะเป็นตัวส่งนะคะ ส่วนเครื่องใหม่จะเป็นตัวรับนะคะ ยอมรับและดำเนินการต่อ กดอนุญาตเข้าถึงนะคะ แล้วก็กดกลับ กดอนุญาตค่ะ ตัว Oppo จะเป็นตัวส่งนะคะ ส่วน Samsung จะเป็นตัวรับค่ะ กดเปิดเข้าใช้งานเหมือนกันเลยนะคะ กดรับค่ะ กดเปิด กดอนุญาต อนุญาตค่ะ กดถัดไป คิว อาร์ Code ตัวนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนเครื่องที่จะส่งค่ะ เราจะส่งรูปภาพเป็นโฟลเดอร์นะคะ ตัวอย่างรูปภาพตัวนี้นะคะ เก้าสิบแปด รูปนะคะ กดส่ง เลือกรูปแล้วกดส่งนะคะ ขณะใช้แอป แล้วก็ใช้เครื่อง Oppo นะคะ สแกน Samsung ในการจับคู่ค่ะ กดเปิด กดอนุญาตนะคะ ต้องกดอนุญาตก่อนนะคะ การจับคู่กันถึงจะเชื่อมต่อกันได้ค่ะ กดถัดไป มาดูกันค่ะว่ารูป เก้าสิบแปด รูปนะคะ จะใช้เวลาส่งแค่นี้เองนะคะ ไม่ถึง ยี่สิบ วิอะค่ะ สิบเก้า วินาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาที่ช้าขึ้นเกิดจากอินเทอร์เน็ตที่ไม่เสถียรนะคะ ใครที่ต้องการอยากจะย้ายรูปจำนวนเยอะๆนะคะ ย้ายผ่านแอปได้เลย